ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวเป็นประจำอยู่นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู มันสำปะหลังที่ โดนยาฆ่าหญ้ากับไดยูรอนอย่างแรงครับจนต้นผุ ครับผมและได้มีโอกาสเอาโสมแดงมาฉีดบำรุงไว้ครับก็มันก็แตกแขนงขึ้นมาครับ แต่วันนี้พิสูจน์แล้วว่าจะมีหัวหรือไม่มีหัวอ้าวท่าน พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันลองดูครับ นี่ครับชัดเจนไหมครับอันนี้คือมันที่ฉีดโสมแดงบำรุงไว้ครับเพราะโดน ยาฆ่าหญ้ากับไดยูรอนอย่างแรงครับจนต้น ผุกรอบ ผุไม่ผุเดี๋ยวดูครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวดูนี่คือต้นมันครับนี่จะผุเลยครับเนี่ย ครับดูครับดูนี่ ครับแต่แขนงออกมาครับแล้วดูหัวมันครับเนี่ย อันนี้หัวมันนะครับไม่ใช่หัวมึงครับอันนี้หัวมัน ดูครับเป็นไงครับชัดเจนไหมครับนี่ แล้วปีนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแม้แต่เม็ดเดียวครับ เนี่ยฉีดโสมแดงบำรุงไว้ครับโน่น ครับอันโน้นคุณลุงกำลังขุดอยู่ครับโอ้โหหน้าอายุเหยียบร้อยแล้วครับแต่แข็งแรงมากครับดูโยกดูดึงนมอาย <laughs> นี่ครับดู โอ้โหดูครับนั่นทำแบบ ธรรมะทแมงครับเหมือน17 18ครับ จะร้อยแล้วล่ะครับเนี่ย <laughs> ครับผม โอ้โหเดี๋ยวไปคุยกับคุณลุงครับสวัสดีครับคุณลุง อันนี้มันหัวใช้ได้ไหมครับ สวัสดีครับหันมาคุยกันหน่อยครับ <laughs> คุณลุงไม่เอาครับก็บอกไม่เอาถอนมันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เหรอเป็นไงมันใช้ได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ ได้
ครับผมเนี่ยครับดูครับนี่ถอนขึ้นมาครับเนี่ย มันโดนยาฆ่าหญ้าอย่างหนักเลยครับ โอ้ครับนั่นครับอันนั้นกำลังถอนกัน กำลังตัดกันครับกำลังตัดต้นมันครับ เนี่ยครับดูครับดูเนี่ยครับดูสังเกตดูครับท่านสังเกตดูว่าต้นมันผุครับ เนี่ยต้นมันผุแล้วครับดูนี่เห็นไหมมันแตกแขนงจะดูหัวมันครับนี่ ดูหัวมันครับยาวเหยียดเลยครับ